ท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน กับผม นายกิติทัศน์ กองศรีใจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านแม่กื้ดสามท่า ในคลิปนี้จะพูดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนตามรายละเอียดดังนี้ ผลลัพธ์ด้านการจัดการเรียนรู้ด้านที่หนึ่ง ผลลัพธ์ตามประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละร้อย ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่สูงขึ้น ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน เรื่องการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงคุณภาพ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ของการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ เรื่องที่หนึ่ง ด้านความรู้ นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงานเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ โดยแบบฝึกหัดมีทั้งหมดหนึ่งหน้า แบ่งออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งเกี่ยวกับจำนวนคี่ ตอนที่สองเกี่ยวกับจำนวนคู่ ครูผู้สอนให้นักเรียนทำใบงานในคาบและชั่วโมงเรียนซ่อมเสริม ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คน ผ่านเกณฑ์การประเมิน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดสาม นักเรียนไม่ผ่านจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คือนักเรียนเลขที่หนึ่งและเลขที่สี่ ครูผู้สอนได้จัดการเรียนซ่อมเสริม เพื่อทบทวนบทเรียนและเพิ่มความรู้ ด้านที่สอง ด้านทักษะกระบวนการ ผลการประเมินด้านทักษะกระบวนการ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการเชื่อมโยง และความสามารถในการใช้เหตุผล นักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คน ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านที่สาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนจำนวน สิบเจ็ด คน ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้นจำนวน สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย จบสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ รู้สึกรักวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นไปอีกนิดนึง เป็นความรักและความภาคภูมิใจของคุณครูผู้สอน ซึ่งส่งตรงถึงนักเรียนทุกๆคน สวัสดีครับ